ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mitsubishi G-Wagon 2.8 คันนี้เป็นปี 2003 ครับ เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา เป็น 4 wheel drive ครับ มี Airbag ABS รถบ้านพร้อมใช้เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็นฉ่ำ ภายในสวย สีสวย ช่วงล่างแน่น ภาษีหมดปี 66 ครับ เล่มเอกสารพร้อมโอน รถอยู่ตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว